พี่หนุ่ยจ๋าพี่หนุ่ยครับพี่หนุ่ย <laughs> พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยอยู่เปล่าพี่หนุ่ยอาจารย์หนุ่ย นะครับเอาส่งใช่ไหม ผมทำเป็นข้อความไว้ครับทำเป็นคอมเมนต์ไว้ในอุทธรณ์ นะครับถ้าอาจารย์หนุ่ยอยากได้เดี๋ยวผมส่งไปให้พี่มุนีเอาด้วยเปล่า พี่มุนีเอาด้วยไหมเอาด้วยเนาะเดี๋ยวส่งไปมันเป็นมันเป็นอุทธรณ์ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกปิดอะไรครับอ๋อเอาใช่ไหมโอเค อ่าเป็นเรื่องที่คุณ นิคมพลสิทธิ์ได้มอบให้ผมไว้เนี่ยนะที่ผมเป็นทนาย แล้วก็ผมได้อ่านข้อความโดยละเอียดนะ พี่มุนี ทีแรกอ่านไปทีแรกผมคิดว่ามันมันมันเป็นเรื่องง่ายๆไม่น่าจะมีอะไร ทีนี้ปรากฏว่า เฮ้ย พออ่านเจาะลึกเว้ยโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันเว้ยทีแรกผมคิดว่าอัยการอุทธรณ์แบบผ่านๆนะ พิมพ์ไทยไม่ได้เอ้ย ทำไมอาจารย์หนุ่ย ป๋าหนุ่ยเทวดาทำไมพิมพ์ พิมพ์ไทยไม่ได้ หนุ่ยตัวจริงหรือเปล่า เอ๊ะเป็นอาจารย์หนุ่ยป่ะครับเนี่ยผมพิมพ์ไทยไม่ได้ครับนะนะใช่อาจารย์หนุ่ยตัวจริงบอกว่าใครมากวนวะเนี่ยนะ พออ่านเข้าไปแล้วนะครับทุกท่าน นะครับ พออ่านเข้าไปปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยท่านอัยการเขียนดีเว้ย ครั้งแรกผมมองอ่านผ่านๆไม่ค่อยได้ไม่ได้สนใจ อ๋ออาจารย์หนุ่ยเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเหรอโอ้โอเค อ่า welcome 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 to Thailand นะ นะ มันมีประเด็นที่แตกออกไปใน สี่ห้า ประเด็นซึ่งน่ากลัว ภาษากฎหมายเขาเรียกว่า สั้นแต่กระชับ นะภาษากฎหมายคือท่านอัยการเขียนไม่ฟุ่มเฟือย นะครับ นะผม เหมือนกับ พออ่านปุ๊บโอ้โหเฮ้ย มีโอกาสเว้ย ทุกท่านครับมีโอกาสติด นะครับมีโอกาสติดอันนี้ไม่ใช่ว่าแกล้งจะมาขู่ใครหรือมาแสดงความคิดเห็นแบบเอ่อเยาะเย้ยถักถางอะไรใครนะครับทุกท่านฟังให้ดีๆนะครับ มันเป็นสิ่งที่มันเป็นความรู้จริงๆและถ้าน้องคนไหนหรือพี่คนไหน เอ่อเรียนกฎหมายอยู่ต้องดูตรงนี้ดีๆว่า คือท่านอัยการได้ไล่เล่าไล่เรื่องราวเรื่องเรียงต่างๆลงมาเป็นลำดับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมแรกๆเลย นะครับนะเอ่อผมอ่านไปอ่านมาผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันมันเข้าท่ามัน มันเข้า มันเข้าแก๊ปในเรื่องของศาลอุทธรณ์จะได้รับการ ที่ศาลอุทธรณ์จะพิจารณา นะครับผมไม่รู้ว่า ทีแรกผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเป็น เอ่อก็เลย เอ่อการเขียนของเขาจะขนาดไหนเพราะว่าผมสนใจแต่เฉพาะของคุณมานา แต่พอกลับไปอ่านอีกทีหนึ่ง ได้เห็นความละเอียดของการอุทธรณ์ของท่านอัยการ ฝ่ายคดีศาลสูงแล้วเนี่ยมิน่าทำไมถึงเป็นอัยการฝ่ายคดีศาลสูง เพราะท่านได้ท่านได้ยกข้อกฎหมาย คือท่านได้มีการยกข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการรอ ว่าสิ่งไหนไม่ควรรอสิ่งไหนควรรอ นะครับและผมดูแล้วปุ๊บมันเออมันใช่เว้ย มันเข้าหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่ง นะครับข้อหนึ่งคืออะไรครับมีการกระทำตรงนั้น นะมีการกระทำตรงนั้นโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายทั้งทั้งที่พื้นที่ป่าอยู่ริมถนนไอ้ตรงเนี้ยนะฮะ และมันจะกลายเป็นเยี่ยงอย่างตัวอย่างที่ไม่ดีของคนอื่นที่จะ เลียนแบบเพราะว่าบุกแล้วไม่ติดคุก อันนี้ประเด็นคือ อัยการศาลสูงท่านมองว่าถ้าไม่ลงโทษให้เป็นเยี่ยงอย่างจะมีคนเลียนแบบ สองนะครับเรื่องของการที่ เเขาเรียกอะไรนะเอ่อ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  เอ่อเดี๋ยวนะ มันใช้คำว่าอะไรวะ เดี๋ยวต้องไปหยิบมาดูหน่อย เรื่องของ เอ่อปฏิเสธสู้ นะครับปฏิเสธสู้ โดยอ้างว่ามีสิทธิ์ทั้งที่ตัวเองไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์อะไร เป็นความไม่สำนึก นะครับเป็นความไม่สำนึกแม้แม้ศาลชั้นต้นจะเมตตารอลงอาญาให้ด้วยเหตุผลกลใดไม่รู้ แต่อัยการมองว่าการที่คนคนหนึ่งรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีเอกสารสิทธิ์แต่ดันปฏิเสธสู้ นะครับจริงๆควรจะรับสารภาพเพราะตอนนั้นทนายความที่ทำคดีเข้าใจว่ามีเอกสารสิทธิ์เพราะมีการให้การไปแล้วในชั้นตำรวจ มีการให้การอย่างหนักแน่นไปแล้วในชั้นตำรวจนะครับทุกท่าน ก็เลยมีการปฏิเสธสู้ นะฮะแล้วก็อันที่สามที่ท่านเขียนออกมาก็คือ ท่านมองว่า ทำผิดซ้ำซากที่ผมพูดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะ นะครับทำผิดซ้ำซาก คือผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีกคือไม่สำนึก นะ อ่าไม่สำนึก ก็เลยเห็นว่าไม่สมควรได้รับการรอแล้วมีข้อหนึ่งผมจำไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องไปเอาก่อนแป๊บนึงนะรอแป๊บนะ นะครับ อ่ะ เอออีกอันหนึ่งท่านบอกว่า เอ่อ มีการ เอ่อมีการ บุกรุกเพื่อประโยชน์ส่วนตัวตรงนี้ ตรงนี้ ถ้าจะโดนโดนตรงนี้ทุกท่าน มีการบุกรุกที่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวโดยการสร้างสิ่งปลูกสร้างอันหนึ่งมาหากินบนความศรัทธาความเชื่อ นะครับแล้วก็ เขาใช้คำว่า เดี๋ยวนะ เขาใช้คำว่า มีพฤติกรรมในการผิดอ่าเดี๋ยวนะ พฤติกรรมของจำเลยเป็นเรื่องร้ายแรง อาศัยความเชื่อความศรัทธาบุคคลทั่วไปดังกล่าวในการในการหากินหาประโยชน์ ผมว่าประเด็นนี้สำคัญที่สุด นะครับประเด็นบุกรุก น้อยมากหรือรู้ไม่รู้ก็ตามแต่ประเด็นนี้ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าเป็นประเด็นสำคัญที่สุดคือการ หากินบนความเชื่อ และบุกรุกเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ตรงนี้เป็นจุดพอยท์ที่ผมมองว่าถ้าจะติดคุกหรือศาลอุทธรณ์กลับคำพิพากษาเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นจุดนี้เป็นหลักจุดอื่นเป็นรอง นะครับจุดจุดนี้เป็นหลักจุดอื่นเป็นรองแต่ในการนำสืบเนี่ยมันมีการนำสืบถึงความไม่รู้จริงๆครับทุกท่าน ในการนำสืบเนี่ยมันมีการนำสืบถึงความไม่รู้จริงๆก็คือ จริงๆแล้วตัวจำเลยเองเนี่ยเขาเป็นคนต่างถิ่น และมีเจ้าของที่เดิม เอ่อมาขายให้แล้วก็ชี้จุดให้จึงทำให้เข้าใจหรือสำคัญสำคัญว่า ว่าที่ตรงนั้นน่ะคือที่ของเจ้าของเดิมแล้วก็เลยบุกไปอยู่บุกไปทำกิน นะครับแต่ปรากฏว่ามันเป็น มันเป็นประเด็นโอ้ละพ่อก็คือมีการถกเถียงอยู่ตลอดเวลาจนวินาทีนี้ก็ยังออกโฉนดไม่ได้ จนวินาทีนี้พอถามหาถึงเจ้าของเดิมว่าเฮ้ยออกโฉนดไปถึงไหนแล้วเงียบกิ๊บ เราไม่เคยพูดนะครับว่าเราออกโฉนดได้แล้ว ทุกท่านครับอันนี้คือ point ที่เหตุที่ทำไมอัยการ จึงขออุทธรณ์เพื่อลงโทษ ส่วนการซื้อขายที่ผมยื่นไปทาง ป่าไม้ยังไม่ตอบเนี่ย ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องมีเวลาไปถามไปตามเพราะว่าคดีมันไม่ได้ขาดอายุความอะไร ผมคนเดียว ในการไปตามเรื่องทั้งหมดผมไม่ไหว ผู้ช่วยผมแต่ละคนก็ไม่มีความรู้ อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัด นะครับทุกอย่างทนายสมเกียรติหรือ อี คิว ตามเรื่องอยู่คนเดียวครับ เอฟ ซี ค่าใช้จ่ายเวลาสมองสภาพร่างกายจิตใจทุกอย่างต้องใช้ให้ balance กัน นะครับต้องใช้ให้ balance กันในวันที่ไปสภ.บ้านเป็ดอาจจะไปตามเรื่องก็ได้ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินคดีไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีก็ต้องมีคำตอบให้กับสังคม นะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนนอกจากเป็นวันโลกาวินาศของใครบางคนแล้ว ยังเป็นวันเกิดของคุณมานาสตอรี่ด้วยนะครับ ผมเพิ่งจะทราบเมื่อกี้เปิดดู บัตรประชาชนแกพอดีอยู่ที่ผม หนึ่งมิยอนะครับ นะครับเป็นวันเกิดของคุณมานาสตอรี่ด้วยนะครับ ผมเพิ่งจะรู้นะครับ นะฮะ Happy Birthday ล่วงหน้าไปเลยแล้วกันนะพี่มานา <laughs> นะครับทุกท่านครับ หนึ่งมิยอเป็นวันเกิดของคุณมานาพอดี นะครับฮะ วันเกิดของแม่น้องด้วยโอ้โห กูรับรองได้เลยเป็นวันโลกาวินาศของมึงแน่ๆเลยงานนี้ นะเป็นวันโลกาวินาศของคุณผมจะบอกให้ ดาวพฤหัส วางเข้าถูกตำแหน่งแล้วเนี่ยความยุติธรรมมันจะเกิดครับทุกท่าน นะ นะครับสุดๆและวันพรุ่งนี้คือวันที่ผมจะไปยื่นหนังสือ เรื่องตรวจสอบสิทธิเด็กนะครับทุกท่านพรุ่งนี้ นะครับผมจะเดินทางไปสอบปากคำเพิ่มเติม นะครับมีการสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับตำรวจนัดผมแล้วนะฮะผมนัดกับตำรวจแล้ว มีการสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็มีการสอบ เอ่อส่งหลักฐานเพิ่มเติมไปตามที่ท่านอัยการขอมานะครับก็เอาวันเดียวกันเลยนะครับถล่มมันเข้าไป คือหมายถึงใช้วันนั้นเป็นวันที่ทุกอย่างให้มันจบอยู่ที่วันที่หนึ่ง และถ้าเกิดวันที่หนึ่งเนี่ยมีการตัดสินว่า จำคุกนี่มีผลต่อคดีฟอกเงินนะ ทุกท่านครับมีผลต่อเรื่องฟอกเงินนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ว่ามันจะมีผลการพิพากษาอย่างไรนะฮะ นะครับจะมีผลต่อคำพิพากษาอย่างไรนะครับเลขคดีนะครับแหมน่าเอาไปซื้อจริงๆเลยนะฮะทุกท่านนะ เลขคดีนะครับทุกท่าน <laughs> ไม่พูดดีกว่า เลขคดีนะครับที่ ที่จะมีการไอ เอ่อเดี๋ยวผมจะไปซื้อนะฮะผมจะไปเสี่ยงโชคนะ <laughs> นะครับ อ่า คืนนี้สวดมนต์กำลังงมเลยครับพี่น้อง คืนนี้จะมีคนวิตกจริต คืนนี้ นะครับจะมีคนที่จะนอนไม่หลับอย่างหนัก เพราะถ้าพรุ่งนี้ แพ้ ที่ศาลอุทธรณ์เมื่อไหร่ ผลที่ตามมา จะมากเกินประมาณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปปง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตามมาหมดเลย เพราะผลของการพิพากษาของศาลอุทธรณ์มีผลทำให้ ทำให้ปปงเนี่ยได้ ได้รับข้อมูลข่าวสารที่เพิ่มมากขึ้นในการพิจารณาในการชี้มูล เสียงอะไร อย่าบอกฝนตกนะ นะครับ นะชี้มูล นะครับ ก็มีลางสังหรณ์ว่าน่าจะติดนะครับน่าจะพิพากษาโอกาสที่จะโดนจำคุกสูงกว่าแต่โอกาสรอดมีไหม มี ซึ่งผมไม่รู้ว่าทางทนายเขา ขอบคุณครับคุณพนิดาครับนะซึ่งผมไม่ทราบว่าทนายเขาเขียนอุทธรณ์อย่างไร นะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าทางทนายเขาเขียนอุทธรณ์อย่างไรผมจึง คาดการณ์ไม่ได้เออแต่ถ้าได้อ่านเนี่ย ยังพอประมาณการได้ นะฮะและ เออมันเป็นวันที่ทุกอย่างมันรุมเร้าตรงนั้น นะครับเป็นวันที่รุมเร้าตรงนั้นเพราะฉะนั้นตัวใครตัวมัน นะครับหลังจากที่วีออสไปหาที่พักผ่อนแล้วผมก็มานั่งคิด เออพอมาอ่านละเอียดนะ ทุกท่านครับอ่านทั้งปึกนี้เลยนะเนี่ยหนาขนาดเนี้ย เอ๊ะก็มาอ่านนี่ เออท่านอัยการก็เขียนดีนี่หว่า และเขียนดีมากด้วย นะฮะ นะฮะทั้งนี้เพื่อให้เข็ดหลาบหลาบจำยำเกรงต่อกฎหมาย ไม่เป็นเยี่ยงอย่างต่อบุคคลอื่นจึงไม่สมควรที่ศาลจะรอการลงโทษจำเลย โอ้โห ทุกท่านครับ คุณมนตรีบอกสิบต่อหนึ่งว่าติด โอ้โหนี่คุณ คุณตั้งโต๊ะไว้สูงมากนะสิบต่อหนึ่งเลยเหรอคุณมั่นใจว่าติดเหรอ นะคุณมนตรี พี่มนตรีไม่เชื่อทีมงาน สังกะสีเหรอ ฮะ พี่มนตรีไม่เชื่อฝีมือทีมงานสังกะสีเหรอ เขาเป็นคนเขียนแก้อุทธรณ์ นะครับซึ่งผมเชื่อว่าฝีมือเขาก็มี นะประสบการณ์ความสามารถความรู้เขา นะครับแต่ผมดูของอัยการก็เขียนดี นะครับอัยการก็เขียนดีนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับการวัดดวงเลยอ่ะ ถูกต้องครับพี่พี่ท็อปคิดเหมือนผมนะโอกาสรอดน้อย แต่ถ้ารอดมาได้ก็ ปาฏิหาริย์ขนลุกน้ำตาจะไหล ศักดิ์สิทธิ์จริงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวจะมีมาเต็มๆเลยว่าบนบานศาลกล่าวไว้แล้วแล้ว นะครับ งูผีศักดิ์สิทธิ์มาก แต่ถ้าติดขึ้นมาเมื่อไหร่งูผีดับทันทีครับพี่น้องครับ มันเป็นวันโลกาวินาศสำหรับเขาจริงๆ นะครับและ ผมเองกับวีออสก็จะไปทำหน้าที่อีกส่วนหนึ่ง เชื่อในหลักฐานมากกว่าใช่ไหมครับ การเขียนอารัมภบทมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง นะครับ ไม่น่าจะรอดใช่ไหมฮะ นะครับไม่ทุกคนก็บอกไม่น่าจะรอดผมก็คิดว่าไม่น่าจะรอดนะทีแรกผมคิดว่ารอดนะ แต่พออ่านละเอียดแล้วปุ๊บโอ้โหเหตุผลก็มีอยู่ สี่ประเด็นใหญ่แต่ว่าในประเด็นสี่ประเด็นใหญ่มีการแตกรายละเอียดลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เอ่อก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างเพื่อหาประโยชน์ส่วนตัวโดยอาศัยความ เอ่อความเชื่อความศรัทธา นะครับแล้วก็ เอ่อ เป็นการอุกอาจมากในการบุกรุกป่าสงวนริมถนน ซึ่งจะทำให้คนอื่นมีการเลียนแบบแล้วก็อะไรนะ เอ่อมีการกระทำความผิดซ้ำซากหลายเรื่อง ไม่เข็ดหลาบ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ อีกอันหนึ่งก็คือเอ่อ เอ่อ อะไรวะ ทำลายระบบนิเวศนะครับ แล้วก็ หาประโยชน์จากการใส่หาประโยชน์จากการจำหน่ายเครื่องสักการะพูดง่ายๆคือหากิน พูดง่ายๆคือหากิน นะครับคือเอาที่หลวงมาหากินและอันนี้ผมผมผมพูดเผื่อเฉยๆนะ ผมพูดเผื่อเฉยๆว่าเรื่องตอหม้อที่ยังไม่รื้อเนี่ย ที่ <coughs> ที่มีการไปยื่นหลักฐาน เกี่ยวกับการที่ยังไม่รื้อถอนตอหม้อเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าอัยการศาลสูงน่าจะส่งไปนะ ผมเชื่อว่าท่านจะส่งไปนะ ผมยังมีความเชื่อมั่นว่าท่านส่งไป นะครับอัยการศาลสูงน่าจะส่งเอกสารที่ มีคนนำไปยื่นในเรื่องของตอหม้อย่อยสลายเนี่ยนะครับคือยังไม่มีการปฏิบัติตามคำพิพากษา ยังคงปล่อยให้เศษปูนเศษอิฐโครงสร้างเหล็กอยู่ในที่ดินป่าสงวน ถ้ามีการส่งตรงนี้ไปโอกาสติดคุกสูงกว่าเก่าอีก นะ นะครับนะก็ไม่รู้ฮะคือ มันเหมือนกับ คนทำงานเขาก็มั่นใจว่าเขามี power อะไรเงี้ยนะ นะเขามีสติปัญญาเขามีความรู้ความสามารถของเขาเขามั่นใจว่าเขารอด แต่เราเองเนี่ยหน้าที่เป็นประชาชนทั่วๆไป เราคิดว่าไม่รอด นะครับเราคิดว่าไม่รอด นะครับ ก็รอดูฮะ หลังบ้านทนายรู้รู้ผลก่อน หลังบ้านทนายรู้ผลก่อนด้วยเหรอ หลังบ้านทนายมีสิทธิ์รู้ผลก่อนศาลด้วยเหรอ <laughs> อย่านะ อย่าให้ผมต้องคิดมากนะ ถ้าหากหลังบ้านทนายรู้ผลก่อนศาลนี่อย่าให้ผมคิดมากนะ ทุกท่าน เออ เอออย่าอย่าอย่านะ คือถ้าหากหลังบ้านทนายรู้ผลก่อนศาล และมีการมั่นใจเนี่ยอย่าให้ผมต้องคิดมากนะผมบอกก่อน นะครับ นะครับอย่าให้ผมต้องคิดมากเพราะว่า เอ่อ มีความมั่นใจสูงว่าจะรอดนะฝ่ายเขานะก็เป็นเรื่องปกติ